ดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้มาต่อ ep สามอีกนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ep สาม ep สามล็อกที่สามนะครับ ep สามล็อกที่สาม ร้อนนะครับ ก็ติดทางเลยนะครับ นี่ก็ต้นสะเดานะครับ สะเดาสองต้น แล้วก็ต้นไผ่ ต้นมะม่วง ต้นงิ้วนะครับ มีเต็มเลยนะครับ แล้วก็ลำไยมะไฟนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ก็มีนะครับ ลิ้นจี่ มะพร้าวนะครับ ก็มีก็สำนักอู่ช่างบิ๊กนะครับ ติดฐานอีกแล้วนะครับ อีก ไม่อีก อ๋อไปแล้วนะครับ ใส่หัวงานนะครับ กล้องสั่นก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมา มือก็สั่นนะครับ ขาดขากล้องไม่ได้เลยผมถ้าถ่าย YouTube ถ้าถ่ายคลิปผมขาดขากล้องไม่ได้นะครับ มือผมจะสั่นตลอดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ดินเริ่มเหนียวแล้วนะครับ นี่ก็ แอล สามหกศูนย์ ก็มาแล้วนะครับ นี่ แอล สามหก แอล สามหก นะครับ แอล สามหก นี่ผมก็อยู่ใกล้ต้นตาลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตาลหล่นใส่หัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดินเหนียวนะครับนี่พูนๆนูนๆเนี่ย ดินเหนียวหินผุนะครับ จบ อี พี ไถนะครับ ต่อไปเป็น อี พี รีวิวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไปก่อน ลาไปก่อน สวัสดีครับ